สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่จะมาอ่านภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2566 ว่าเป็นอย่างไร ก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนผู้ที่เกิดระหว่างผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคอยู่ที่พฤษภ อันนี้จะดูได้ตรงกว่า ปี 2566 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งมั่นคง เอาจริงๆ ปี 2566 เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะได้รับแรงกระแทกนะในการเปลี่ยนแปลงมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วย วันที่ 8 มีนามฤตยูจะโคจรเข้าทับลัคคุณและอยู่ยาวไป 7 ปี มฤตยูเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของการมีวิวัฒนาการ ถ้าคุณเข้าใจดาวมฤตยูและใช้ด้านดีของเขา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น เปลี่ยนการใช้วิถีชีวิตเดิมๆ เปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนวิธีการหาเงิน หรือคุณที่สนใจโหราศาสตร์ เครื่องยนต์กลไกต่างๆ อะไรที่ล้ำๆนะ พวกไฮเทคเทคโนโลยี อันนี้ถูกกับมฤตยูมากๆ แต่ถ้าคุณหวาดกลัวไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอยู่กับอะไรซ้ำๆเดิมๆ ชีวิตคุณอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะ สิ่งที่ต้องระวังมากๆคือเรื่องของสุขภาพ อาจจะทำงานหนักหรือว่าเครียดมากเกินไป ทำให้สุขภาพของคุณทรุดโทรม แล้วเป็นโรคอะไรที่ล้ำรักษายาก บางคนก็อาจจะคิดอะไรแปลกๆ ทำอะไรแปลกๆ ยากต่อการเข้าใจ ใครที่มีคู่เป็นชาวพฤษภนะ 7 ปีจากนี้ไปคุณต้องพยายามเข้าใจคู่ของคุณให้มากขึ้น ในด้านการงาน ปีนี้เหมือนดวงคุณบังคับให้ต้องเปลี่ยนนะเหมาะกับคุณที่จะต้องพัฒนารูปแบบการทำงานให้แตกต่างไปจากเดิม หาวิทยาการที่ทันสมัยมาช่วยในการทำงาน พวกไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ คุณที่เบื่ออะไรเดิมๆ ชีวิตที่ทำอะไรเก่าๆมาแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นต้องกล้าทิ้งกล้าเปลี่ยนแปลง ไม่งั้นแทนที่คุณจะไล่ล่าอนาคตนะ จะกลายเป็นอนาคตจะไล่ล่าคุณ ราหูเจ้าเรือนการงานของคุณยังอยู่ในภพวินาศไปยาวๆถึงเดือนตุลา คุณที่ทำงานเบื้องหลังงานที่ต้องสนับสนุน support คนอื่น หรือว่างานเกี่ยวกับต่างประเทศ สื่อสังคมโซเชียลออนไลน์ งานให้คำปรึกษา งานทุบรื้ออะไรต่างๆนะ งานพวกนี้จะค่อนข้างถูกกับดวงแล้วก็ยังสร้างผลประโยชน์รายได้ให้คุณได้ดีอยู่แต่ถ้าคุณทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับวินาศนะงานของคุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหายมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องที่ทำให้คุณเบื่อหน่ายพานอยากลาออกหรือคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานแบบกระทันหัน วันที่1มีนาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะ เข้าพบการงานดาวอยู่ในเรือนราหูคู่มิตรเรื่องงานของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายอย่างที่คุณไม่คาดฝันอาจจะได้รับงานใหญ่หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจการงานของตัวเองแต่ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ทำให้ปีนี้คุณจะเหนื่อยงานคุณจะหนักเจองานยากมีความเครียดมีความกดดันอาจจะต้องทำงานโปรเจกต์ที่อาศัยระยะเวลานานๆโปรเจกต์ยาวๆหรือกว่าคุณจะทำงานให้เสร็จแต่ละชิ้นก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ด้านดีทำให้คุณเป็นคนที่มีความมานะพยายามอดทนแล้วก็สู้ไม่ถอย ปีนี้เรื่องงานของคุณเหมาะที่จะต้องทำเองนะจะอาศัยหรือว่าไหว้วานคนอื่นค่อนข้างยากเพราะเป็นดวงที่ต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องงาน วันที่19เมษายนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะ เข้าภพวินาศดาวเป็นราชาโชค ภพวินาศมีความหมายเป็นกลางๆนะมีทั้งดีและไม่ดีดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้ใหญ่ด้านดีคือเรื่องงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่สนับสนุนอาจจะแนะนำช่องทางการหารายได้การหาผลประโยชน์ให้หรือว่าโยนงานให้ทำทำให้มีลาภผลเรื่องงานเข้ามามากขึ้น เหมาะกับคุณที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศขนส่งโลจิสติกหรือถ้าคุณทำที่เกี่ยวกับอสังหาก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ คุณอาจจะมีการเดินทางไกลนะไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศไปหาลาภผลต่างถิ่นแดนไกลส่วนที่ไม่ดีคือ อย่างที่บอกไปอาจจะมีความผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นหรือผู้ใหญ่ทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้คุณจะมีความเครียดความอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณว่ามีดาวอะไรตั้งรับที่ภพวินาศ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบกระทันหันหรือออกจากงานโดยที่ไม่ได้คิดมาก่อน ทำอะไรมักจะได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะได้ครึ่งเสียครึ่งแล้วก็เรื่องของคดีความการฟ้องร้อง คุณที่ทำอะไรต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะดูดีๆด้วยรอบคอบมากๆวันที่17ตุลาดาวราหูดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะเข้าภพลาภะภพลาภผลภพของความสำเร็จเป็นช่วงที่เรื่องการงานของคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นกลับมาสดใส ที่เคยแย่นะเรื่องงานก็จะกลับมามีโชคในเรื่องของงานมีโชคในเรื่องของผลงานคือผลงานคุณจะออกมาดีมีงานเข้ามามากขึ้นมีลาภผลรายได้งานพิเศษรายได้พิเศษเพิ่มมากขึ้นทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนมิตรเกื้อกูล ในเรื่องของการเงิน เรื่องการเงินปีนี้น่าจะมาจากงานเป็นหลักนะ เพราะเป็นปีที่คุณต้องเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้เงิน งานจะทำรายได้ให้คุณค่อนข้างมาก มีโชคลาภจากงาน มีลาภผลจากแดนไกล แต่ราหูก็เป็นเทพเจ้าของการเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ แล้วมาอยู่ในภพลาภะ ก็มีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆ ได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ยังพอมีอยู่บ้าง เรื่องค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างมากนะ บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย คุณอาจจะไปลงทุนหรือว่าขยับขยายกิจการงานซ่อมบ้านซ่อมรถ ทีนี้คุณที่คิดจะลงทุนอะไรต้องรอบคอบมากๆนะ เพราะราหูกับพฤหัสเนี่ย โอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงมีคดีความการฟ้องร้องมีอยู่ ในเรื่องของความรัก ปีนี้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ประมาทไม่ค่อยได้ มฤตยูที่ทับรักคุณอยู่แล้วก็เล็งไปยังพบคนรักคู่ครองของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้วหรือว่ากำลังคบกันอยู่ เป็นปีที่มีโอกาสที่จะห่างเหิน อาจจะด้วยคุณยุ่งอยู่กับการทำงานจนไม่มีเวลาให้กัน หรือว่ามีเหตุปัจจัยอื่นที่ทำให้ต้องห่างกัน คือต้องใจเย็น ต้องเข้าใจกันมากๆ เพราะอย่างที่บอกพฤษภเขาจะมีพฤติกรรมแปลกๆ คิดอะไรแปลกๆคนที่เป็นคู่ของชาวพฤษภต้องเข้าใจมากๆ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ คนโสดถ้าคุณจะพบรักนะ มาจากแดนไกลหรือคนที่เข้ามาเป็นต่างชาติต่างภาษาจะถูกกับดวงได้มากกว่า นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2566 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า